ลับมาอยู่กับเกมขายก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งครั้ง Bakso Malang มีโหมดใหม่เข้ามาด้วยแหละทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งมาหรือเปล่า แต่เราเพิ่งเห็นเท่ากับว่าของใหม่นะคะ <laughs> Food Delivery นะคะ อาชีพของยุคปัจจุบันไรเดอร์มาแล้วค่ะ เข้าเกมกันอย่างรวดเร็ว อุ้ยมี จี พี เอส เข้ามาด้วยค่ะ แน่นอนเพราะว่าเราต้องขับรถ จี พี เอส มาแน่นอนไรเดอร์ eyeyabee นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ
Datang ke night shift Anda.
ยินดีต้อนรับสู่การจัดส่งใน เวลากลางคืนของคุณนะคะ
Kita mulai dengan membaca aturan.
มาอ่านกฎกันก่อนได้เลย ดูซิว่ากฎเหมือนเดิมหรือเปล่าตอนที่เราเป็นคนขาย ให้บริการลูกค้าทุกคนนะคะ ก็คือรับออเดอร์จากบูธ Bakso Malang แล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้า แล้วก็ให้บริการลูกค้าที่ไม่ใช่จินหรือปีศาจที่คุณสามารถมองเห็นได้ด้วยดวงตาที่สามนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณต้องยกเลิกคำสั่งซื้อหรือไม่สนใจคำขอบางอย่างด้วย
Tombol sepeda motor di sebelah kanan
ปุ่มรถจักรยานยนต์ทางด้านขวาเพื่อเสกรถ
untuk memunculkan sepeda motor.
จักรยานยนต์นะคะ เอานี่เหรอ
Tekan shift kiri, tombol L satu,
อู้ มีรถส่วนตัวด้วย
atau tombol rem tangan di sebelah kiri.
ค่ะได้เลย คุณได้รับคำสั่งซื้อแล้ว ไหนมา นี่ไง โอเค สิบสอง อาร์ พี เช่นเดิมนะคะ นี่คือ อันนี้คือเรานะคะ อันนี้คือเราเมื่อ part ที่แล้ว <laughs> part หนึ่งใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะคะทุกคน เราเล่นไปแล้วเป็นคนขายเตี๋ยว มา เราเตรียมไปส่งของกันดีกว่าค่ะ ส่งของคือทางนี้แล้วขับตาม จี พี เอส ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห อย่างเปี่ยวอะ <laughs> ทำไมมันเปี่ยวจังเลยอะแล้ว part part แรกที่เราเล่นไปอะทุกคนคือแบบลูกค้าเขาเดินเท้ามาเองเลยนะ อันนี้ไรเดอร์ฝึกหัดนะคะ ขับรถ <laughs> ขับรถอะไรวะ เฮ้ย ตรวจเช็คดูว่าปกติหรือไม่อ่ะ ปกติดี งั้นเราก็ส่งข้าวได้เลย มาแล้วค่ะพี่รอนานไหมคะ บ้านบี้เนี่ยค่ะ เปิดไฟบ้านนะคะ มืดตื้อๆเลย <laughs> ผมกลัว
Matur nuwun.
ขอบคุณนะ เอาไปเลย สิบสอง บาท ออเดอร์เรียบร้อยแล้ว
Itu saja. Jangan lupa untuk mengikuti aturannya.
นั่นแหละอย่าลืมที่จะปฏิบัติตามกฎด้วยนะไรเดอร์คุง ได้รับคำสั่งซื้ออีกแล้วเหรอ โอเค เราขับกลับร้านก่อน โอ้โห เล่นโทรศัพท์ในเวลาขับรถไม่ได้นะคะ รถชน
Ambil pesanan Anda.
แหมตูม โอเคเดี๋ยวไปส่งให้นะคะพี่
Hantar pesanan kepada pelanggan.
eyeyabee คนที่หนึ่ง ส่งออเดอร์ให้กับลูกค้า อ๋อ ทางนี้เราไปไม่ได้นี่ใช่ไหมเออ ปกติแล้วลูกค้าก็ไม่ได้เดินมาทางนี้อยู่แล้วนะคะ ทางเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ขับไปก่อน มีแต่ต้นกล้วยเต็มไปหมดเลยอะจริงๆ ตรงไปตรงนี้นะคะ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว โอ้โห โคตรเปลี่ยวอะทุกคนมืดมาก น่ากลัวจัดเลย พี่มาปลูกบ้านอะไรแถวนี้เนี่ย อ่ะ อันนี้คนปกตินะคะ ส่งข้าวได้
Matur nuwun.
มาโตโนจะขอบคุณนะ สิบเจ็ดจุดสาม นะคะ สงสัยจะสั่งน้ำด้วย ปีนปีนถึงแล้ว ขับเลยตลอดเลย ถอยหลังนิดหน่อยนะคะ อุ้ยมันมีแบบการใช้ไม้ใช้มือแบบนี้ด้วยนะคะ มันไม่ได้ยืนเฉยๆนะเนี่ย อุ้ยดีอะถ้าแถวนี้มีบ้านคนจะดีมาก มันจะไม่ค่อยเปี่ยวเท่าไหร่นะคะ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยอยู่กลางป่าเขามาก ส่วนบ้านคนอื่นเขาก็ไปอยู่เนี่ย เลี้ยวซ้ายก็คืออยู่นี่กันหมดเลยนะ อ่ะ นี่ไงบ้านลูกค้าเจอแล้วสวัสดีครับลูกค้ารอนานหรือเปล่าจ๊ะเอ เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ส่งข้าวเลยค่ะ นี่คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสองคูณสิบสองได้ร้อยสี่สิบสี่ถูกต้องค่ะถูกต้องแม่นยำทุกอย่างเลยแปดคูณแปดแล้วก็หกคูณสี่ อะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วท่องสูตรคูณให้ฟังเฉยสงสัยใกล้สอบแล้วนะคะ <laughs> กลับบ้านเราดีกว่าเออจะว่าไปร้านนี้ร้านอะไรขับผ่านหลายรอบแล้วอะเหมอเหมยออมโบเหรออุ้ยมีร้านเปิดร้านหน้าบ้านด้วยนะคะเนี่ยถ้าเป็นตอนกลางวันก็อาจจะไม่เปี่ยวมากนะทุกคนซอยเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับผมจะรีบส่งรีบทำงานอย่างขยันขันแข็งกันเลยทีเดียวแหละเลี้ยวซ้ายตรงนี้ถูกต้องหรือเปล่าโอเคเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ตรงไปไกลๆเลยโอ้โหไกลว่ะทุกคนอันนี้ไกลนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอลูกค้าแล้วค่ะ โอเคจอด สวัสดีลูกค้า สวัสดีนะคะ เพนดิวะรออะไรเพนดิวะเพนเถอะ ยกเลิกออเดอร์ไงวะทุกคนกดกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 กด C กด C ยกเลิกอันไหนอะอันไหนแปลว่ายกเลิกวะทุกคน <laughs> ยกเลิกยังไงวะเราไปดีกว่าเอออยู่ทำไมวะไป เวลเลยเวเลยบรู เราจะยกยกเลิกออเดอร์ก็ต่อเมื่อเรากลับไปที่ร้านแล้วก็นั่งจุ้มปุ๊กใช่ไหมจะปะไม่รู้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  <laughs> ผีหลอกผีหลอกแล้วผีหลอกไปนั่งไปนั่งไปนั่งทุกคน เบรกนั่ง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  นั่งลงเออคุณได้รับเงินคืนสิบสี่เหรียญนะคะอุ้ยรอดไปได้ทุกคนรอดไปได้ย่า อุ้ยทำไมมันมาทางเดิมอีกแล้ววะทุกคนเมื่อกี้เราก็มาทางนี้ไม่ใช่หรอเอออย่านะคนเดิมสั่งปะเนี่ยไหนอะเฮ้ยทำไมคนเดิมอะ อ๋อคนนี้คนนี่ว่าคนเดิมแต่ว่าคนนี้เขาเป็นมนุษย์นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเออลูกค้า ผีกำลังชนถนนอยู่คืออะไรอะกลับไปที่บูธแล้วนั่งลงตอนนี้เฮ้ยกลับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกรถใหม่ก่อนรถจะได้ไม่ไม่ต้องอย่างนี้เร็ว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 กลับไปที่บูธกำลังชนถนนคืออะไรวะกำลังชนถนนคืออะไร กลับมากลับกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวนี้ คงไม่มีอะไรอยู่แบบมาแว่เราตอนขับรถนะ อุ้ยมีเสียง มีเสียงจริง อะไรวะ นั่งรีบไปนั่งเดี๋ยวนี้โหเหมือนมีเพลงตามหลังมาไม่นะอย่าบอกนะว่าดักอยู่ที่ร้านจอด รีบไปนั่งรีบไปนั่งเร็ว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 เอานั่งตรงนี้แล้วกันหันหน้าเข้านั่ง มีใครมาบ้างทุกคน อุ้ยแต่มีเสียงจริงอุ้ยมาจริงว่ะทุกคนมาจริง เรานั่งอยู่โอ้โหแยกร่างได้ด้วยอะ โอ้หายไปแล้ว โอ้โหเขาตามเรามาที่ร้านเลยอะนี่เขาทำอาชีพอะไรอยู่ลาออกได้เลยไหมตอนนี้ยังจะได้รับคำสั่งซื้ออีกแล้วเนี่ยฮะงานการก็ต้องทำต่อ
Pesanan kepada pelanggan.
หยุดพักก็ไม่ได้ลาออกก็ไม่ได้เพราะว่าร้านนี้มีไรเดอร์อยู่ร้านร้านเดียว <laughs> มีอยู่คนเดียว เออยกล้อไปหนึ่งที <laughs> อย่างแว้นนะอย่างซิ่งอ่ะบรืนบุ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 นโอ้ my god บ้านอยู่ลึกมากเลยนะคะ ลูกค้าทำไมบ้านอยู่ลึกจังเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้โหน่ากลัวว่ะนี่ไงเจอแล้วเจอลูกค้าแล้วค่ะ คนหรือเปล่า อ่า ปลอดภัยหายห่วงนะคะ คนนี้ขอบคุณค่ะ ได้เลยขอบคุณนะคะ ที่สั่งซื้อ เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ไม่นะ อะไรวะ มีผีมาอีกแล้วคืออะไรเนี่ย โอเคไปข้างหน้าเลย รีบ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 กลับรถกลับรถอยู่วะไอ้หนุ่มอือหืออื้อหือโอเคไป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 อย่าชนเรา โอเค แล้วก็เลี้ยวทางนี้ อ้าว ทำไม จี พี เอส มันมั่วตัวแบบนั้นวะน่ะ เราเลี้ยวทางทางนี้เอ้ยเลี้ยวผิดทาง เฮ้ยหลงทางแล้ว นี่ขนาดมี หลงทางชัวร์เลยมาเลยมาเลยมาเลยฆ่าเรา เราหลงทาง จะถึงร้านแล้วทุกคน จะถึงร้านแล้ว จะถึงร้านแล้ว เรารีบกว่านี้ได้โปรดเรารีบเลย ไม่งั้นผีจะตามมาฆ่าเรา ไม่ โอ้โหเสียงเราหรือจัด จอดหุยมาจริงมาจริงนั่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 งเมื่อกี้เห็นกระสือป่ะทุกคน เห็นปะ โอ้ย โอ้ยโดนผีหลอก <laughs> จะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว โอ้โหอย่างมืดอะเดี๋ยวก่อนโคตรมืดเลย เสกรถมาไว้แถวนี้ก่อน อ๋อนี่ไงนี่ไง เป็นคนปะวะปะวะ โอเคเป็นคนนะ เฮ้ยโอเคโล่งใจหน่อยที่เป็นคนนะคะ <laughs> วิ่งวิ่งอ่าลูกค้าเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ เจอกับไรเดอร์อารมณ์ดีเข้าไปหน่อย <laughs> มาหารับออเดอร์ก่อน ออเดอร์นี้ไปส่งที่ไหนเอ่ย เฮ้ย จะถึงยัง อุ้ย ใกล้ อะไรวะน้า <laughs> เป็นคนนี่แหละ แต่แบกเก้าอี้เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> อ่ะ เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับกลับกลับ เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมร้านมันเป็นอย่างนั้นอะ แต่เมื่อกี้สแกนดูไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยไม่มีนะ โอ้โห แสดงกับพิธีหารให้ดูชมเฉยเลยอะโหดจริงๆ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าออเดอร์ใหม่มาแล้วนะคะ แสดงว่าออเดอร์เมื่อกี้จบไปแบบสวยงาม <laughs> รถโคตรแรงอะลืมเบรกไหนวะลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าอยู่ไหม โอเค ลูกค้าจ๋า เออลูกค้าปกตินี่ทำไมลูกค้านัดรับที่ที่ไหนเนี่ยทำไมไม่เหมือนบ้านช่องเลยอะขอขออนุญาตดูนะคะ ว่าทำไมถึงถึงนัดรับที่นี่ เป็นเป็นที่ไหนเอ่ย เป็นสุสานคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นยังไง <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆว่าคนเรามันจะต้องมานัดรับที่นี่เพื่ออะไรวะ ฉันกำลังจะเสียสติแล้ว ไม่ โอ้ my god ปกตินี่ไม่มีอะไรนะ
Iki dikasih tipsnya.
นี่คือเคล็ดลับอะไรวะ <laughs> โอเคลูกค้าไปแล้วนะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด เอ้ยไม่ใช่ดิ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด พูดอะไรวะ <laughs> run ออเดอร์กันรัวๆเลยนะคะทุกคน ถือว่าเรายังไม่ได้พลาดเลยนะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะคะ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้อีกหูนี่มันทางเดิมเลยปะเนี่ยฮะ นี่มันทางเดิม อย่าบอกนะว่านัดรับที่เดิมอะ ทำไมตรงนั้นมันคนละนัดรับบ่อยจังวะ มันมีอะไรอะ ฮะ อะไรวะ เวรแล้ว นี่มันสุสานจริงด้วย ไปฉันไป เอาส่งไปยังผู้ตายฉันกลัวจะออกจากสุสานก่อนที่พวกเขาจะพาฉันไปด้วย <laughs> ออกยังไง ออกยังไงวะ ending ที่ เจ็ดทับเก้านะคะทุกคน อันนี้คือบังคับตายนะ <laughs> เพราะว่าเราต้องมาส่งข้าวที่สุสานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วพอมาส่งปุ๊บก็เจอผีหลอกทันทีเลยนะคะ ตายยั้งเขียดเลย มาใหม่สิ ยังเจอผีไม่หนำใจ ยังโดนผีหลอกไม่หนำใจเลยเนี่ย อยู่ๆให้เราตายเฉยเลยคืออะไร รับออเดอร์ เออ มา ไปกันค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ โอเค โอ้โห แล้วก็นี่ไงนี่ไงเจอลูกค้าแล้ว สวัสดีครับลูกค้า เป็นคนหรือเปล่า เป็นคน นี่คือออเดอร์ที่
Puntang king abuy abuy abuy.
ฮะ อะไรวะ <laughs> ออกไปไหนวะ <laughs> ผีไม่ใช่นะ แต่แปลกเกิน มาออเดอร์ต่อไปก็คือตรงไหนนะ ขอไปดูหน่อย ตรงไปตรงนี้เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายอีกแล้วเหรอ บ้านส่วนใหญ่เลี้ยวซ้ายก็หมดเลยนะเนี่ย เลี้ยวซ้ายข้างๆบ้านหลังบ้านสีฟ้าตรงนี้นะคะ นี่ไงเจอแล้ว อุ้ยแถวนี้มีบ้านเยอะเนี่ย ดูดิ ไหนอะ ไหนลูกค้าวะทุกคน เฮ้ยไหนวะ ไม่มี ทุกคนไม่มีลูกค้า เฮ้ยลูกค้าไม่อยู่ โอ้โหโคตรแปลกอะกลับเลยปะล่ะ ทุกคนเรามองไม่เห็นปะวะ ขอดูอีกทีนึง ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีจริง งั้นเรากลับเลย จอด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 นั่งเลยนั่งเลย sit down please sit down please นั่ง โอเค ได้เงินคืน สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดหก นะคะเฮ้ย มีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอวะ <laughs> เมื่อกี้ผีสั่งไปแล้วว่าเป็นผีแบบมองไม่เห็นด้วยนะคะ เขาอาจจะตั้งใจจะหลอกเราแหละ แต่เราดันมาเออมองไม่เห็นไง ขนาดใช้ตาที่สามยังมองไม่เห็นอะเออ <laughs> พลังอ่อนแอจัด เลี้ยวซ้ายมาทางหลังบ้านสีฟ้าตรงนี้นะคะอ่ะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ อย่าบอกนะว่าสุสานอีกแล้วว่า ใช่ปะวะ อย่าบอกนะ อย่าบอก เราต้องรีบเตรียมตัวกลับรถเลยปะเนี่ย นี่ไง ไม่มี ถอยหลังกลับเลย ถอยหลังกลับ โอ๊ย จะกลับแล้ว อย่า กลับรถไม่ได้ ส่งข้าวให้ผู้ตายอีกแล้วประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Bakso Malang part สอง ใครที่อยากโดนผีหลอกแบบกรุบกรุบทอดมันกุ้งก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะสำหรับวันนี้ Eyeyabee ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุบุจุบุจิบีจิบีนะ